ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ ลูกหนี้รายนี้ไม่มีภาระผูกพันแล้วเพราะว่าไปปิดบัญชีแล้ว
อืม
ดังนั้นเนี่ยคือความหมายคือว่ามันไม่ต้องเอาเงินงวดของบัญชีนี้มาคำนวณแต่ว่าเพียงแต่ว่าในอดีตเราเคยค้างตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับหลักเกณฑ์ของแบงก์ว่าถ้าเขาเห็นบัญชีนี้แล้วเนี่ยเขาจะพิจารณาเรายังไง
ค่ะ
นะครับ
แต่ว่าถ้าหลังจาก3ปีนั้นไปที่คุณปิดบัญชีไปแล้วเนี่ยแบงก์ก็จะไม่เห็นแล้วนะ
บัญชีนี้ก็จะลบออกไปเลยนะครับเพียงแต่ว่ามันต้องเก็บไว้3ปี
ค่ะ อืม
ครับผม
นะคะตอนนี้มีสายจากทางบ้านค่ะคุณศักดาค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะคุณศักดาคะเชิญเลยค่ะ
ครับพอดีมีข้อสงสัยครับอยากจะถามว่าเพราะอะไรเครดิตบูโรถึงเก็บข้อมูลไว้3
ค่ะ
ปีอะครับ
ครับ
อืม
ทั้งที่เราชำระสินเชื่อไปหมดแล้วนะครับและทำไมไม่ลบข้อมูลออกไปเลยครับ
ครับครับ ครับผมคืออธิบายอย่างนี้ครับเนื่องจากว่าระยะเวลาในการจัดเก็บเนี่ย เพื่อให้เจตนารมณ์ของกฎหมายฉบับนี้ที่ออกมาเพื่อให้ข้อมูล มีเพียงพอสำหรับทางสถาบันการเงินเพราะว่าสืบเนื่องมาจากก่อนที่
อืม ค่ะ
ปี 40 นะครับเราไม่มีฐานข้อมูลที่จะดูของลูกหนี้เลยว่า จะทราบได้เลยว่าลูกหนี้มีภาระผ่อนชำระอยู่ที่ไหนประวัติเป็นยังไงเจตนารมณ์ของกฎหมายฉบับนี้ก็เลยต้องมี เพื่อให้มีข้อมูลที่เพียงพอในการวิเคราะห์สินเชื่อดังนั้นเขาก็มองว่าระยะเวลา3ปีเนี่ยเป็นระยะเวลาที่เหมาะสมแล้วสำหรับที่สถาบันการเงินเนี่ยจะเอาข้อมูลตรงนี้ไปวิเคราะห์สินเชื่อ
อืมค่ะ
นะครับ ดังนั้นมันก็กลายเป็นตัวเลขว่าทำไมต้องเก็บไว้3ปี
อืม
นึกออกไหมฮะ
ครับ
มันก็จะเป็นประวัตินะครับคุณศักดาเคยถ้าเคยตรวจข้อมูลเนี่ยหรือเห็นตามตัวอย่างลักษณะเมื่อกี้ครับมันจะเป็นประวัติเรียงกันเป็นชั้นๆตรงนั้นก็คือเราก็เก็บไว้ไม่เกิน3ปีเพื่อที่สถาบันการเงินเนี่ยเขาสามารถเอาข้อมูลตรงนี้ไปใช้ประกอบในการพิจารณาสินเชื่อ
ค่ะ
นะครับมันเลยเป็นตัวเลขเพราะว่าบางประเทศเนี่ยเก็บมากกว่า3ปีด้วยซ้ำ
อืม
นะครับ บางประเทศเก็บไว้7ปีนะครับแต่ของเรามันอยู่ที่3ปีนะครับที่แสดงสูงสุดไม่เกิน3ปีนะครับกรณีที่
ค่ะ
ผ่อนชำระมาเรื่อยๆอันใหม่มันก็มาแทนประวัติอันเก่าถ้าเรายังผ่อนอยู่แต่ถ้าสมมุติเราปิดบัญชีแล้วเนี่ยข้อมูลเขาจะหยุดรายงานเข้ามาเหมือนตัวอย่างที่3ครับแล้วมันจะเก็บไว้อีก3ปีถึงจะลบออกไป
ค่ะ อืม
นะครับ
ครับ
คือมันมีเจตนารมณ์คือทางกฎหมายเนี่ยเขาอยากให้มีข้อมูลที่เพียงพอครับในการวิเคราะห์สินเชื่อ
ครับความหมายคือถ้าเกิน3 ปีแล้วข้อมูลลบออกใช่ไหมครับ
ถ้าข้อมูลเนี่ยเราไงเก็บไว้ไม่เกิน3ปีเมื่อปิดบัญชีแล้วครบ3ปีเราก็ลบบัญชีนี้ออกทั้งหมด
อืม
นะครับแต่ในระหว่างนั้นเนี่ยมันจะทยอยลบในส่วนของที่เดือนที่มีประวัติค้างชำระเนี่ยเดือนไหนที่มันครบก่อนก็จะลบไปก่อนทีละเดือนทีละเดือนเพราะเราลบข้อมูลทุกเดือนเพราะว่าเราเก็บเกิน3ปีไม่ได้กฎหมายกำหนดไว้นะครับ
คือ3 ปีก็ไม่มีข้อมูลใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมแต่ต้องไปชำระก่อนนะครับ
คือความหมาย ลบทั้งหมดใช่ไหม
ต้องไปชำระปิดบัญชีก่อนนะครับ
อ๋อครับ แล้วตัวนี้สามารถตรวจเครดิตบูโรได้ที่ไหนบ้าง
คุณศักดาอยู่กรุงเทพหรือต่างจังหวัดครับ
อยู่กรุงเทพครับ
คือถ้าอยู่กรุงเทพเนี่ยเรามีศูนย์บริการของเครดิตบูโรซึ่งสามารถไปยื่นแล้วขอรับรายงานข้อมูลเครดิตได้เลยนะครับ ที่แรกก็คือที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์สำนักงานใหญ่นะครับอาคาร2ชั้น2นะครับที่2ก็คือ BTS ศาลาแดงด้านในสถานีนะครับที่3เนี่ยอาคารกัสเฮาส์สุขุมวิท 15 แล้วก็สุดท้ายก็คือที่นวนครนะครับห้างเจเวนิวคุณศักดาเอาบัตรประชาชนไปยื่นแล้วบอกว่าขอตรวจข้อมูลเครดิตนะครับแล้วก็ชำระค่าธรรมเนียม100 บาทแล้วก็เดี๋ยวรอรับได้เลย
ให้คนอื่นไปตรวจแทนครับ
ได้ครับวิธีถ้าจะไปตรวจแทนถ้าไม่สะดวกก็ต้องใช้วิธีมอบอำนาจนะครับคือคุณศักดาก็มอบอำนาจให้ใครเนี่ยไปตรวจแทนแต่ว่าต้องทำเอกสารหนังสือมอบอำนาจว่ามอบหมายให้ใครไปตรวจแล้วก็ต้องทำสำเนาบัตรประชาชนนะครับพร้อมหนังสือมอบอำนาจ
ค่ะ
ของทั้งสองคนเลยนะครับเซ็นให้เรียบร้อยซึ่งแบบฟอร์มสามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของบริษัทก็ได้ครับ ncb.co.th ครับ
ครับ
จะได้ไม่ต้องไปหาแบบฟอร์มเขียนขึ้นมาใหม่เราจะมีแบบฟอร์มอยู่ในเว็บไซต์คุณศักดาไปดาวน์โหลดแล้วออกมาแล้วก็กรอกข้อความของผู้มอบผู้รับมอบได้เลย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวขอกลับไปคำถามนิดนึง
ครับ
ได้ค่ะ
ถ้าสมมติข้อมูลที่เก็บ3 ปีแล้วลบออกไปจากเครดิตบูโรเสร็จแล้วไปตรวจเครดิตบูโรมาไม่พบข้อมูลเนี่ยนะครับ ตรงนี้สามารถไปยื่นขอกู้ตรงนี้ก็จะง่ายขึ้นไหมครับ
ก็คือถ้าสมมุติเราเคยค้างแล้วตอนนี้มันเกิน3 ปีไปแล้วใช่ไหมครับแล้วข้อมูลเนี่ยมันไม่มีในฐานข้อมูลเราแล้วเวลามาตรวจเนี่ยทางสถาบันการเงินก็จะเห็นว่ามันไม่มีบัญชีสินเชื่อนะครับส่วนการพิจารณาสินเชื่อเนี่ยมันก็ขึ้นกับหลักเกณฑ์ของแต่ละสถาบันการเงินนะครับเขาต้องดูรายได้ความสามารถในการชำระหนี้นะครับประวัติการออมอายุงานอะไรเนี้ยตามหลักเกณฑ์โดยทั่วไปอยู่แล้วนะครับข้อมูลเครดิตมันเป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณา
อืม
ถ้าไม่มีประวัติในนี้แล้วมันหมายความว่าลูกค้ารายนี้มันไม่มีภาระผูกพันที่จะต้องผ่อนต่อเดือนนะครับเขาก็จะไปดูส่วนอื่นแทนว่า
ค่ะ
กู้ไปทำอะไรนะครับความสามารถในการชำระหนี้พอไหมก็แล้วแต่หลักเกณฑ์ครับผม
อืม
ครับผมโอเคเดี๋ยวจะลองไปตรวจเครดิตบูโรดู
ค่ะ
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็อยากแนะนำให้ไปตรวจสุขภาพทางการเงินนะคะก็อย่างน้อยเนี่ยปีละ1ครั้ง
ครับ ใช่ครับ ครับผม
นอกจากดูสุขภาพทางการเงินตัวเองแล้วเนี่ยยังดูด้วยว่าถูกแอบอ้างหรือเปล่า
ใช่ครับคือเรื่องแอบอ้างเราก็จะมีลูกค้ามาร้องเรียนอยู่เรื่อยเพราะว่าพอไปถึงปุ๊บเนี่ยพอมาตรวจเอ๊ะทำไมบัญชีนี้ไม่เคยขอหรือบางท่านก็จะมีประเภทว่าขอเยอะจนจำไม่ได้ว่าบัญชีบัตรเครดิตใบเนี้ยเราขอจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาต้องมานั่งไล่ดูเอกสารกัน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม บางทีโปรโมชั่นบัตรเครดิตสมัยนี้
ครับมัน
ล่อตาล่อใจด้วยกระเป๋ามีกระเป๋ามารอถึงข้างหน้าอีกนะคะ
ใช่ ครับผม แคมเปญค่อนข้างเยอะ
แคมเปญหลากหลายค่ะตอนนี้ค่ะมาดูแล้วไป3แบบนะคะมาดูแบบที่4กันบ้างเรื่องของพอไปขอข้อมูลทางการเงินสุขภาพทางการเงินเราแล้วออกมาจะเป็นแบบไหนแบบที่4 ค่ะ
<chuckles> ครับ ครับผม ครับผม ครับ ครับ แบบที่ 4ก็คือว่า ค้างในอดีตปัจจุบันก็ยังค้างอยู่ก็คือ
อันนี้เป็นเหมือนกรณีที่โทรมาปรึกษากับเรานะ
ใช่ครับก็คือว่าวันนี้เป็นหนี้เขา
ค่ะ
กับทางสถาบันการเงินยังไม่ได้ไปจ่ายสถาบันการเงินเขายังไม่ได้รับชำระหนี้นะครับเขาก็มีหน้าที่ที่จะต้องรายงานข้อมูลเข้ามาทุกเดือนนะครับประวัติมันก็จะถ้าสมมติว่าค้างต่อเนื่องมานานมากกว่า300วันขึ้นไปมันก็จะบอกเลยรหัสว่าค้างมากกว่า300วันต่อเนื่องมาตลอด
อืม อืม ค่ะ อืม
สถานะบัญชีก็ขึ้นอยู่กับว่าบัญชีนั้นๆเนี่ย ทางสถาบันการเงินเขาได้มีการดำเนินการอะไรไปบ้างเช่นอาจจะบอกว่าอยู่ระหว่าง หนี้ค้างชำระเกิน90วันหรือถ้าบางกรณีที่เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายแล้วสถานะก็จะบอกว่าอยู่ระหว่างกระบวนการทางกฎหมายนะครับอันนี้คือค้างในอดีตปัจจุบันก็ยังค้างอยู่
ค่ะ
แล้วแบงก์ก็ยังส่งอยู่ไม่ได้หมายความว่าค้างเกิน3ปีแล้วบัญชีนี้ลบนะครับเพราะว่าแบงก์เขายังไม่ได้รับชำระหนี้นะครับอย่างตามตัวอย่างก็คือเคยปกติเป็นสีเขียวๆใช่ไหมครับแล้วก็เริ่มค้างมาเรื่อยๆจนมากกว่า300วันเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มันก็จะเหลือโค้ดเดียว นะครับว่า
คือตัวศูนย์มากกว่า 300ล้านมันจะเป็นตัว
ใช่
F เลยนะคะ
ตัว F ครับก็คือมากกว่า300วันสถานะบัญชีก็จะบือกว่าหนี้อันนี้ค้างเกิน90วันเพื่อรู้ว่าบัญชีเนี้ยมันค้างเกิน90วันแต่ว่ายังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย
อ ม ค่ะ อืม
ถ้าเวลาลักษณะนี้ไปขอสินเชื่อเนี่ยแน่นอนนะครับ โอกาสที่จะได้รับอนุมัติค่อนข้างยาก เพราะว่าหนี้เก่าเราค้างอยู่แล้วยังไม่ได้ไปจัดการหนี้ตัวนี้เลย
ค่ะ
แล้วเจ้าหนี้ใหม่ที่เราไปขอเนี่ย
เขาก็คิดหนักนะ
เขาคิดหนักว่าเขาจะมั่นใจได้ไงว่าเอ๊ะแล้วหนี้เก่าอันเนี้ยคุณค้างมาเนี่ยทำไมถึงไม่ไปจ่าย
ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับเพราะว่าอันนี้มันคือพฤติกรรมการชำระหนี้ของแต่ละคน นะครับมันไม่ได้เป็นแบ็คลิสต์ครับจริงๆเราสร้างประวัติเราเองได้ถ้าเราผ่อนชำระปกติมันก็เป็นสีเขียวเนี่ยครับ
ค่ะ
เป็นสีเขียวเนี่ยครับบอกว่าไม่ค้างเวลาไปขอสินเชื่อก็สามารถทำ
อืม
ขอสินเชื่อได้ง่ายนะครับเพียงแต่ว่า ถ้าลักษณะบางท่านเนี่ยอาจจะมีสีเขียว10บัญชีเลยก็อาจจะถูกปฏิเสธเพราะว่าหนี้อาจจะมากเกินรายได้
ค่ะ
ภาระในการผ่อนอาจจะสูงก็อาจจะถูกปฏิเสธได้แต่ลักษณะนี้มันชัดเจนว่าเขาค้างชำระในอดีตแล้วปัจจุบันก็ยังค้างอยู่นะครับอันนี้เวลาไปขอสินเชื่อเนี่ยโอกาสที่จะได้รับอนุมัติเนี่ยค่อนข้างยาก
อืม คือเขาก็มาดูเหมือนมาดูสุขภาพย้อนหลังว่าที่ผ่านมาเนี่ยประวัติเราเป็นยังไงเพราะประวัติพวกนี้ค่ะถ้าเป็นประวัติที่เราไม่ได้ถูกมิจฉาชีพหรืออะไรก็ตามมันคือประวัติที่เราสร้างเองนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ใช่
แล้วมันสะท้อนพฤติกรรมการใช้เงินของเราเองเลย
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าเนี่ยคือความว่าคำว่าวินัยทางการเงินเนี่ยเราต้องรักษาตรงนี้ไว้ถ้าไม่รักษาเนี่ยครับสมมุติว่าเราทำงานมีเงินเดือนจบมาใหม่ๆทำงานเสร็จปุ๊บไปสร้างหนี้เรื่องบัตรเครดิตหรือสินเชื่อบุคคล
ค่ะ
แล้วก็เป็นหนี้เสียวันหนึ่งขึ้นมาบอกว่าอยากจะได้บ้านสักหลังหนึ่งแล้วเจอว่าเรามีบัญชีสินเชื่อบุคคลหรือสินเชื่อบัตรเครดิตที่มีประวัติค้างชำระแบบนี้เนี่ยโอกาสที่เราจะได้บ้านหรือกู้ซื้อบ้านเนี่ยมันก็
โอ้โห ค่ะ
ยากนะครับ
เหมือนมาคิดกลับถ้าเป็นตัวเราเป็นเจ้าหนี้บ้างแล้วมีคนมาขอยืมเงินเรา
ใช่ครับ ใช่
แล้วมาขอดูขอดูข้อมูลทางการเงินหรือย้อนหลังหน่อย
ใช่ครับ
ดูกันไปโอ้โห
เนี่ยถ้าเจอลักษณะนี้ มันโอกาส
อืม
มันถามว่าก็เหมือนให้เพื่อนยืมเงินที่คุณสุรพลบอกพูดอยู่บ่อยๆครั้งใช่ไหมครับว่าเอ้ยเรารู้ว่าเพื่อนคนนี้เขาเบี้ยวเนี่ยแล้วเราเขามาขอเราจะให้ไหมลักษณะเดียวกันนะครับอันนี้มันก็ดูเห็นชัดเจนว่าประวัติมันมีส่วนสำคัญในการพิจารณาสินเชื่อ
ค่ะ เราจะให้ไหมอ่ะ เออ นี่นะคะหลากหลายรูปแบบของการชำระเงินพฤติกรรมทางการใช้เงินการชำระหนี้ของพวกเราเนี่ยแหละที่ออกมาสรุปเป็นหลักๆง่ายๆ4แบบหลักๆเนี่ยค่ะ
ใช่ครับผม
ที่มันจะสะท้อนกับเราเพราะว่าบางคนเนี่ยถ้าไม่ได้ไปขอกู้สินเชื่อซื้อรถซื้อบ้านอะไรก็อาจจะไม่ได้สำคัญเท่าไหร่
ครับ ครับ
แต่สำหรับคนที่บางทีเขาต้องมีภาระตรงนี้เพิ่มประวัติของเราตัวนี้ล่ะค่ะจะช่วยสนับสนุนหรือช่วยให้เราแย่ลงไปเนี่ยอันนี้ก็อยู่ที่ตัวเราเองเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้ค่ะไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะคะช่วงหน้ามาติดตามกันต่อค่ะ